ตะกรุดโสฬสมงคล ระบบยันคุ้มครองขั้นสูง สายวัดสะพานสูง ตะกรุดโสฬสมงคล อ่านว่าตะกรุดโสฬสมงคล เป็นเครื่องรางชั้นสูงที่มีรากฐานมาจากคติพุทธศาสนา ผสมผสานกับระบบยันโบราณ ซึ่งใช้โครงสร้างความคิดที่ลึกและเป็นระบบอย่างยิ่ง คำว่าโสฬสในที่นี้ใช้แทนความหมายของเลข 16 แต่ไม่ได้หมายถึงตัวเลขธรรมดา หากหมายถึงระบบพลังคุ้มครอง 16 ระดับ หรือที่เรียกกันในตำราโบราณว่า 16 ชั้นฟ้า ตะกรุดโสฬสมงคลจึงไม่ใช่ตะกรุดที่ทำงานจากคาถาบทเดียว แต่เป็นตะกรุดที่รวมพุทธคุณ อานุภาพ และหลักธรรมไว้ในโครงสร้างเดียว โสฬสในความหมายเชิงระบบ โสฬสไม่ได้หมายถึงการนับจำนวนช่องยันต์หรือการท่องคาถา 16 บท แต่หมายถึงคุณสมบัติการคุ้มครองครบถ้วน 16 ประการที่ทำงานร่วมกัน พลังเหล่านี้ไม่แยกกันทำงาน แต่ประสานกันเป็นระบบเดียว เปรียบเหมือนเกราะคุ้มครองหลายชั้นที่ไม่ซ้อนทับกันอย่างไร้ระเบียบ แต่เรียงตัวอย่างสมดุล เมื่อพลังทั้ง 16 อยู่ร่วมกันอย่างสมดุล จึงเกิดผลในทางคงกระพันแคล้วคลาด เมตตามหานิยม และการผ่อนหนักเป็นเบา ยันตาราง3ชั้น หัวใจของตะกรุดโสฬสมงคล ตะกรุดโสฬสมงคลมีรากจากยันตาราง3ชั้น 3ชั้นในที่นี้ไม่ใช่การแบ่งเชิงรูปแบบ แต่เป็นการแบ่งเชิงระดับของพลัง ชั้นแรกเป็นชั้นรับและกัน ทำหน้าที่ป้องกันเหตุร้ายก่อนจะกระทบถึงตัวผู้ใช้ ชั้นที่2เป็นชั้นแปรสภาพ ทำหน้าที่เปลี่ยนทิศ เปลี่ยนผล หรือผ่อนหนักให้เป็นเบา ชั้นที่3เป็นชั้นกำกับผล ไม่ให้พลังที่ใช้ออกไปย้อนกลับมาทำร้ายผู้ใช้เอง เมื่อ3ชั้นทำงานพร้อมกัน พลังโสฬสจึงไม่รุนแรงเกินไปและไม่อ่อนเกินไป นี่คือเหตุผลว่าตะกรุดโสฬสมงคลไม่ใช่ตะกรุดสายปะทะ แต่เป็นตะกรุดสายคุ้มครองอย่างมีสติ ทำไมต้องเป็นตะกรุดโทน ตะกรุดโสฬสมงคลต้องอยู่ในรูปของตะกรุดโทน1ดอก1ศูนย์พลัง1จิตตั้งมั่น เหตุผลคือถ้าพลังโสฬสถูกแยกออกเป็นหลายดอก ระบบจะไม่สมบูรณ์ การม้วนตะกรุดจึงไม่ใช่แค่เพื่อความสะดวก แต่เป็นการรวมพลังทั้งหมดเข้าจุดเดียว เมื่อพกติดตัวผู้ใช้จะมีศูนย์ยึดทางใจ ไม่ฟุ้ง ไม่แตก ไม่หลง พุทธคุณของตะกรุดโสฬสมงคล ตะกรุดโสฬสมงคลให้พุทธคุณแบบครอบคลุม ทั้งทางการคุ้มครองชีวิต การอยู่คง การแคล้วคลาดจากอันตราย รวมถึงการเสริมเมตตา ลดแรงปะทะ ลดศัตรู และนำพาเหตุการณ์ไปสู่ทางออกที่ดี จึงไม่ใช่ตะกรุดที่ทำให้ผู้ใช้กล้าเสี่ยง แต่เป็นตะกรุดที่ทำให้ผู้ใช้รู้จักหยุด รู้จักคิด และไม่ประมาท ตะกรุดโสฬสมงคล สายวัดสะพานสูง ตะกรุดโสฬสมงคลที่ได้รับการกล่าวถึงและยอมรับมากที่สุด คือตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ท่านเป็นพระสายปฏิบัติที่เน้นสติ เน้นจิต และไม่เน้นความอวดอ้าง ตะกรุดของท่านจึงไม่ดังเพราะคำโฆษณา แต่ดังเพราะผลที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตผู้ใช้ แม้ในปัจจุบันตะกรุดจำนวนมากจะเป็นการสร้างในลักษณะย้อนยุค แต่หากเข้าใจระบบโสฬส เข้าใจโครงสร้างยันต์และใช้ด้วยจิตที่ถูกต้อง ผู้ศรัทธายังเชื่อว่าพลังคุ้มครองยังคงทำงานได้ไม่ต่างจากอดีต บทสรุป ตะกรุดโสฬสมงคลไม่ใช่เครื่องรางสำหรับคนอยากลองของ แต่เป็นเครื่องรางสำหรับคนที่เข้าใจเหตุและผล พลังไม่ได้อยู่ที่โลหะ ไม่ได้อยู่ที่รูปแบบ แต่อยู่ที่ระบบความคิดและจิตของผู้ใช้ เมื่อเข้าใจโสฬสตะกรุดหนึ่งดอกก็เพียงพอ แต่ถ้าไม่เข้าใจมีกี่ดอกก็ไม่ช่วย ถ้าเรามองตะกรุดโสฬสมงคลเพียงจากภายนอก เราจะเห็นแค่โลหะเก่า ผิวหยาบม้วนแน่น ไม่มีลวดลายสวยงาม แต่ในมุมของผู้รู้ตะกรุดดอกหนึ่งไม่ใช่วัตถุ มันคือระบบที่ถูกบีบอัดไว้ในพื้นที่เล็กที่สุด การเจาะรายละเอียดในตะกรุดจึงไม่ใช่การแกะดูว่าเขียนอะไร แต่คือการเข้าใจว่าแต่ละขั้นตอนทำหน้าที่อะไรและทำงานร่วมกันอย่างไร ชั้นที่ 1 วัสดุภาชนะของพลัง รายละเอียดแรกที่คนมักมองข้ามคือวัสดุ ตะกรุดโสฬสมงคลสายวัดสะพานสูง ไม่เน้นโลหะมีค่า ไม่เน้นความสวย แต่เน้นโลหะที่อยู่ทน รับแรง และไม่โอ้อวด โลหะพื้นบ้าน ตะกั่ว หรือโลหะจากถาวรวัตถุในวัด ถูกเลือกเพราะในคติเดิม โลหะเหล่านี้ไม่แย่งพลัง ไม่ตีกับอักขระ เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ไม่เปลี่ยนรสอาหาร นี่คือเหตุผลว่าตะกรุดแท้สายนี้ดูธรรมดาแต่รองรับพลังได้ดี ชั้นที่ 2 อักขระไม่ใช่ตัวหนังสือ แต่คือทิศทางจิต อักขระในตะกรุดโสฬสมงคลไม่ถูกออกแบบมาให้อ่านง่าย และไม่ได้มีไว้ให้คนทั่วไปถอด เพราะอักขระในสายนี้ไม่ใช่ภาษาเพื่อการสื่อสาร แต่เป็นร่องรอยของการกำกับจิต เวลาลงอักขระหลวงปู่เอี่ยมไม่ได้มองว่ากำลังเขียนตัวอะไร แต่กำลังกำหนดทิศทางการทำงานของพลัง อักขระแต่ละตำแหน่งจึงไม่ใช่คำแต่เป็นจุดควบคุม เมื่ออักขระหลายจุดถูกผูกเข้าด้วยกัน จึงเกิดระบบโสฬสคือพลังคุ้มครอง 16 ระดับที่ทำงานพร้อมกัน ชั้นที่ 3 โครงสร้างโสฬส หัวใจของตะกรุดคำว่าโสฬสในตะกรุดนี้ไม่ใช่ชื่อเรียกสวยๆ แต่คือการออกแบบให้พลังไม่ขาดไม่เกิน พลังโสฬสทำงานแบบซ้อนไม่ซ้ำ แต่ละระดับไม่ได้แย่งหน้าที่กัน บางระดับทำหน้าที่กัน บางระดับทำหน้าที่ผ่อน บางระดับทำหน้าที่กำกับผล เมื่อเกิดเหตุพลังจะไม่พุ่งออกทั้งหมด แต่จะทำงานตามระดับ นี่คือเหตุผลว่าตะกรุดโสฬสมงคลไม่ใช่ของแรงแบบฉับพลัน แต่เป็นของที่ทำให้เหตุร้ายค่อยๆ หมดแรงไปเอง ชั้นที่ 4 การม้วน การรวมพลังสู่ศูนย์เดียว การม้วนตะกรุดคือขั้นตอนที่สำคัญที่สุดขั้นหนึ่ง การม้วนไม่ใช่แค่เพื่อพกง่าย แต่เป็นการรวมพลังทั้งหมดเข้าจุดเดียว ถ้าม้วนหลวม พลังแตก ถ้าม้วนแน่นเกิน พลังอึดอัด จึงต้องม้วนพอดี นี่คือเหตุผลว่าตะกรุดแท้มักไม่เท่ากันทุกดอก เพราะมันถูกม้วนด้วยมือและด้วยจิต ไม่ใช่ด้วยเครื่อง ชั้นที่ 5 สภาวะของผู้ใช้ ชั้นสุดท้ายที่คนมองไม่เห็น ตะกรุดโสฬสมงคลมีชั้นสุดท้ายที่ไม่ได้อยู่ในตะกรุด แต่อยู่ที่ผู้ใช้ ถ้าผู้ใช้ใจร้อนประมาทท้าทาย พลังจะไม่ทำงาน ไม่ใช่เพราะตะกรุดเสื่อม แต่เพราะระบบไม่รับ ตะกรุดนี้ถูกออกแบบมาให้ทำงานกับคนที่มีสติ ยิ่งผู้ใช้รู้จักหยุด รู้จักคิด พลังโสฬสยิ่งทำงานได้เต็มที่ทำไมตะกรุดโสฬสมงคลจึงขลังเงียบ เมื่อรวมทุกชั้นเข้าด้วยกันจะเห็นว่าตะกรุดโสฬสมงคลไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อแสดงอิทธิฤทธิ์แต่มีจุดประสงค์เพื่อไม่ให้เรื่องร้ายเกิด นี่คือความขลังในแบบที่ไม่ต้องเล่า หลายครั้งผู้ใช้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเองแคล้วคลาดจากอะไร แต่เมื่อมองย้อนกลับจะพบว่าเหตุร้ายไม่เคยถึงตัว ตะกรุดโสฬสมงคลไม่ใช่เครื่องรางสำหรับคนอยากลอง แต่เป็นเครื่องรางสำหรับคนที่เข้าใจระบบ เข้าใจเหตุผลและเคารพพลัง ภายในตะกรุดดอกหนึ่งไม่มีอะไรลึกลับเกินเข้าใจ มีเพียงความรู้การออกแบบและจิตของมนุษย์ที่ทำงานร่วมกันอย่างพอดี หลักการดูแท้ไม่แท้สำหรับตะกรุดโบราณโดยไม่ฟันธง แก่นสำคัญที่สุดคือเราไม่ได้พิสูจน์ว่าแท้ 100%แต่เรากำลังคัดว่าไม่ใช่อะไรออกไปทีละชั้น หลักที่ 1 ดูระบบไม่ใช่ดูความเหมือน ของแท้ไม่จำเป็นต้องเหมือนรูปในหนังสือ ไม่จำเป็นต้องสวย ไม่จำเป็นต้องเป๊ะ แต่ต้องมีตรรกะของการสร้าง ถามตัวเองเสมอว่าของชิ้นนี้เกิดจากมือมนุษย์ หรือเกิดจากการผลิตซ้ำ สิ่งที่เห็นทั้งหมดไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่ ของไม่แท้จำนวนมากเหมือนในรายละเอียด แต่ขัดกันในภาพรวม หลักที่ 2 ดูร่องรอยกระบวนการไม่ใช่ดูผลลัพธ์ ตะกรุดโบราณคือผลของการเขียนมือ การม้วนมือ การใช้วัสดุตามยุค ดังนั้นต้องมีความไม่สม่ำเสมอ ความคลาดเล็กน้อย ความไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าของใดเรียบร้อยทุกมิติ สวยทุกองศา ให้ตั้งข้อสงสัยก่อนเสมอ โบราณแท้เท่ากับไม่ตั้งใจให้สวย ทำใหม่เท่ากับตั้งใจให้ดูดี หลักที่ 3 ผิวต้องเล่าเรื่องเวลาได้ ผิวเก่าแท้ไม่ใช่แค่ดำ ไม่ใช่แค่ด้าน แต่ต้องดูว่าการสึกเกิดจากการใช้จริงหรือไม่ ผิวเก่าอย่างเป็นธรรมชาติ หรือเก่าจากการเร่ง ผิวที่ดูพยายามเก่า มักมีสีสม่ำเสมอเกิน ไม่มีจุดหยุดจุดพัก ไม่มีความนิ่ง ของแท้ผิวจะนิ่ง ไม่แวว ไม่ล่อสายตา หลักที่ 4 ความไม่เท่ากันคือข้อมูล ในของโบราณความไม่เท่ากันไม่ใช่ข้อเสีย เช่น ปลายไม่เท่ากัน ม้วนไม่ตรง บิดเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้คือร่องรอยของการทำด้วยมือ ของไม่แท้มักเท่ากันเกินไป หลักที่ 5 อย่าดูจุดเดียว ให้ดูความสอดคล้อง อย่าถามว่าตรงนี้แท้ไหม แต่ให้ถามว่าผิว การม้วน ปลาย น้ำหนักสอดคล้องกันไหม ของแท้แม้ไม่สมบูรณ์ แต่ทุกอย่างจะไปด้วยกัน ของไม่แท้จะมีบางจุดดี แต่บางจุดขัด หลักที่ 6 แยกความเชื่อออกจากหลักฐาน เรื่องเล่าตำนานพุทธคุณมีคุณค่าในเชิงวัฒนธรรม แต่ไม่ใช่หลักฐานทางวัตถุ ของแท้อาจไม่มีเรื่องเล่าดัง แต่ของไม่แท้มักมีเรื่องเล่าเยอะ อย่าตัดสินจากเรื่องเล่าเพียงอย่างเดียว หลักที่ 7 ถ้ายังต้องพยายามเชื่อ แปลว่ายังไม่ใช่ ของที่เข้าข่ายดีจะดูแล้วไม่ขัดใจ ไม่ต้องโน้มน้าวตัวเอง ไม่ต้องอธิบายให้เชื่อ ถ้าต้องคิดเยอะต้องอธิบายเยอะ มักยังไม่ผ่าน สรุปการดูพระและเครื่องรางไม่ใช่การหาคำว่าแท้ แต่คือการลดความเสี่ยงของคำว่าไม่แท้ ถ้าของชิ้นหนึ่งไม่ขัดหลัก ไม่ขัดยุค ไม่ขัดกระบวนการ ก็ถือว่าเข้าข่ายให้ศึกษา แต่ถ้าขัดหลายจุดต้องอธิบายแทนของ ต้องเชื่อเพราะคำพูด ควรหยุดก่อน ของแท้ไม่ได้ชนะเพราะมีคำยืนยัน แต่ชนะเพราะไม่มีอะไรให้ค้าน